สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่มิยูกิ ชาแนลนะคะ ยายพาเลาะนะคะ เดินออกกำลังกายกันนะคะ หลังจากหลังจากส่งเจ้าแสบไปโรงเรียนแล้วนะคะ ไปค่ะไปออกกำลังกายกันนะคะ นี่ค่ะจะไปทางไหนดีเนาะ ทางนี้จะไปด้านหลังโรงแรมเอ่ยโรงโรงเรียนเจ้าแสบนะคะ แล้วก็ทางขวานี้จะเดินไปทาง ย้อนกลับไปบ้านนะคะ ยายว่า เดินย้อนกลับเข้าบ้านดีกว่านะคะ คุณยายเดินมาสิบนาทีแล้วนะคะเดินต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ก็จะเข้าบ้านนะคะ โอเคค่ะไปกันค่ะ คือถนนเอ่อทางเลาะคลองน้ำนี้ ส่วนมากญี่ปุ่นจะเดินออกกำลังกายกันนะคะเช้าเย็นหรือกลางวันนะคะ ดูน้ำใสนะ ดูความใสของน้ำนะคะเห็นตัวปลาเลยนะคะดูปลานี่ค่ะ ว้าวตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม นี่ค่ะตัวปลา ใหญ่เริ่มเลยตัวกี่กิโลเนาะ สามโลอัพแน่ๆค่ะ นี่ค่ะไปเลยค่ะ ไปเดินเลาะคลองกันนะคะ เอาบรรยากาศร่มรื่นมาฝากนะวันนี้อากาศดีคุณยายชอบมาก ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ วิวสวยไหมคะ ช่วงนี้พี่จิโกก็เอาคลิป ช่วงที่ท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะลงคลิปให้แม่นะคะ เดี๋ยว วันนี้คุณยายจะเอาคลิปญี่ปุ่นลงบ้างนะคะ พี่โกท่องเที่ยวกับคุณตาค่ะสนุกไปเลยนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะตอนนี้นะคะ ท้องฟ้าเป็นประมาณนี้หมดเลย เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะ ฝนจะตก แต่เช้านี้ตกไปแล้วกลางคืนตกไปแล้ว เดินเลาะคลองไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายจะเดินสุดคลองนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าไปบ้านแล้วก็ จะขึ้นฝั่งนี้นะคะ คุณยายจะเดินต่ออีกหน่อยหนึ่ง ออกกำลังต่ออีกหน่อยนะคะ เดินเป็นเพื่อนคุณยายกันนะคะ ตรงนี้จำได้ไหมคะที่น้องกี้กับมิกิมาให้อาหารปลาอาหารนกนะคะ แต่ช่วงนี้ น้ำขึ้นนะคะไม่ค่อยเห็นตัวปลาตรงนี้นะน้ำเยอะมาก ตรงนี้คงจะลึก ต้องหน้าร้อนอีกหน่อยค่ะปลาจะมาเยอะตรงนี้ ไปค่ะเดินต่อนะคะ อืมฝั่งอืม เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนั้นนะคะตรง ตรงเนินนะคะตรงเขาตรงนั้นค่ะ จะขึ้นไปทางนั้นนะคะ แล้วก็จะเดินเลาะย้อนกลับเข้าบ้านนะคะ งั้นคลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ